สวัสดีค่ะ พบกับฟ้าค่ะ
เมเม่ครับ
ค่ะพวกเรานะคะเป็นทีมกฎหมายนะคะจาก Pacific Law Firm นั่นเองค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องอะไรกันคะ
พินัยกรรมครับผม
โอเคค่ะ เห็นน้องเมเม่บอกว่ามีคำถามที่อยากจะมาถามพี่ใช่ไหมคะ ก็คำถามแรกที่น้องเมเม่อยากจะถามพี่คืออะไรคะ
ทำไมเราถึงต้องมีพินัยกรรมครับ
ก็คำถามนี้นะคะว่าทำไมเราถึงต้องมีพินัยกรรมเอาจริงๆคำถามนี้น่าสนใจมากๆเลยค่ะคือพินัยกรรมนะคะถือว่าเป็นเอกสารอย่างหนึ่งนะคะที่จะช่วยอำนวยความสะดวกได้เมื่อผู้ทำพินัยกรรมเสียชีวิตลงไปค่ะคือถ้าพูดในเรื่องของพินัยกรรมเนี่ยชาวไทยอาจจะยังไม่คุ้นเคยนะคะทุกคนแต่ว่าฟ้าคิดว่าทุกๆคนอาจจะเคยเห็นในละครหรือว่าอาจจะเห็นในซีรีส์บางเรื่องนะคะที่เขามีการเปิดพินัยกรรมกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ในความเป็นจริงเนี่ย การทำพินัยกรรมนะคะผู้ทำพินัยกรรมสามารถที่จะระบุได้อย่างชัดเจนเลยค่ะว่าจะให้ใครเป็นผู้รับมรดกตามพินัยกรรมค่ะทุกคนคือไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรืออาจจะเป็นแฟนอาจจะเป็นคู่ชีวิตของเราก็สามารถระบุได้เช่นกันค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าเมื่อผู้ทำพินัยกรรมเนี่ยเสียชีวิตลงไปการจัดการมรดกเนี่ยก็จะเป็นไปตามพินัยกรรมเลยค่ะทุกคนผู้รับมรดกก็จะเป็นไปตามนั้นเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะคะแต่ว่า ทางนี้ในการที่จะจัดการมรดกเนี่ย เมื่อผู้ทำพินัยกรรมเสียชีวิตลงไปก็ต้องมีการยื่นคำร้องต่อศาลใช่ไหมคะอันนั้นก็จะเป็นอีกกระบวนการหนึ่งแต่ในการทำพินัยกรรมเนี่ยถามว่าเราแนะนำไหมเราแนะนำให้ทำจริงๆค่ะ แล้วก็มีอีกคำถามไหมคะ
ครับแล้วในส่วนของเรื่องผู้จัดการมรดกนะครับ
อืมโอเคค่ะเรื่องผู้จัดการมรดกอันนี้ก็สำคัญเช่นกันค่ะทุกคนผู้จัดการมรดกเนี่ยก็กรณีแบบคล้ายๆกันเลยกับผู้รับมรดกนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวนะคะหรือแม้กระทั่งทนายความนะคะอย่าง Pacific Law ของเราอะค่ะก็จะมีลูกค้าผู้ทำพินัยกรรมนะคะที่ทำกับเราเนี่ยก็มอบให้ทนายความของเราเป็นผู้จัดการมรดกได้ด้วยเช่นกันนะคะหรือเราจะให้ผู้จัดการมรดกเนี่ยเป็นแบบลำดับขั้นก็ได้นะคะอาจจะเป็นคนในครอบครัวคนแรกหรือว่าถ้าเกิดว่า ผู้จัดการมรดกลำดับแรกเนี่ยไม่สามารถที่จะปฏิบัติตามหน้าที่ตามพินัยกรรมนี้ได้นะคะก็อาจจะให้คนอื่นเป็นก็ได้หรืออาจจะให้ทนายความทำให้ก็ได้ค่ะทุกคนจะบอกว่าทุกอย่างมัน flexible มากนะคะก็สามารถ ระบุได้เช่นกันค่ะ โอเคค่ะ ก็ในส่วนของ การที่จะทำพินัยกรรมใช่ไหมคะเบื้องต้นนะคะเราก็จะขอข้อมูลส่วนตัวนะคะของผู้ทำพินัยกรรมก่อนเลยเอ่อถ้าเป็นชาวต่างชาติก็จะเป็นแบบพาสปอร์ตนะคะถ้าเป็นชาวไทยก็จะเป็นเอ่อบัตรประจำตัวประชาชนไทยนั่นเองค่ะแล้วก็เป็น เอกสารที่แสดงออกว่าเราเป็นกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินนั้นๆค่ะ ก็อย่างเช่นโฉนดที่ดิน ทะเบียนบ้าน หรือว่าสมุดบัญชีธนาคาร หรือว่าเอ่อทะเบียนรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เอกสารเหล่านั้นนะคะ ต้องเป็นเอกสารที่ยืนยันว่าเราเป็นเจ้าของเท่านั้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเอกสารของผู้ที่เป็นผู้จัดการมรดก แล้วก็ผู้รับมรดกค่ะ ขั้นตอนในการทำนะคะ ก็สอบถามรายละเอียดกับทางเรามาก่อนได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ข้อมูลให้รายละเอียดไปว่าต้องเตรียมอะไรให้เราบ้างแบบพวกเอกสารอะไรต่างๆนะคะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วก็สามารถติดต่อเรากลับมาได้ตลอดเวลาเช่นกันค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณน้องเมเม่มากๆเลยนะคะสำหรับคำถามที่ดีๆ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนวันนี้พวกเรานะคะ Pacific เราขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ